สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับในช่วงสมุนไพรใกล้บ้านครับวันนี้สมุนไพรชนิดนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งครับสมัยก่อนนี้เราปลูกเอาไว้ในบ้านแล้วก็ใกล้บ้านนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ขยับจากบ้านไปอยู่แถวๆพื้นที่สาธารณะเช่นโรงเรียนนะครับหรือว่าพื้นที่อบต.หรือว่าตามวัดนะฮะถึงจะพบต้นเหล่านี้ได้นะครับที่เห็นอยู่นี้คือต้นพลับพลึงครับพลับพลึงเนี่ยเราคุ้นชื่อกันนะครับรู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเด็กนะครับส่วนผมนั้นรู้จักพลับพลึงตั้งแต่เป็นเด็กว่าสามารถที่จะใช้ใบพลับพลึงใบใหญ่ๆเนี่ยนะครับเอามาอังไฟเพื่อที่จะให้เกิดความร้อนนะครับพอเกิดความร้อนแล้วเนี่ยเด็กที่เป็นไข้ก็เอาใบนี่ครับไปปิดรอบศีรษะนะครับพักเดียวเท่านั้นไข้ลดเลยนะครับหรือว่ามีการปวดตามเส้นตามเอ็นตามขาตามแผ่นหลังอะไรทำนองนี้นะครับใบพลับพลึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวยาอย่างดีเพียงแต่ว่าต้องเอาไปลนไฟซะก่อนจึงจะสามารถใช้ได้นะครับอันนี้เป็นความรู้ที่ติดมาตั้งแต่เป็นเด็กนะครับปู่ย่าตายายเราใช้แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วพลับพลึงเนี่ยนะครับมีสรรพคุณเยอะมากนะเพราะฉะนั้นท่านฟังต่อไปนี้นะครับเรากลับเข้าไปดูในตำรายาสมุนไพรเนี่ยก็จะรู้ว่าพลับพลึงเนี่ยมีสรรพคุณเยอะนะครับแล้วก็ท่านอาจจะรู้สึกเสียดายแล้วก็รีบไปหามาปลูกเอาไว้เลยนะครับพลับพลึงนะครับมีสรรพคุณใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้ด้วยนะครับนะตัวไหนครับบำรุงกำลังก็ใบพลับพลึงเนี่ยแหละครับแทนที่เราจะเอาไป ลนไฟไปอังไฟแล้วก็เอามาประคบนะฮะตอนนี้ก็คือใช้ใบพลับพลึงเนี่ยนะครับเอาไปต้มเลยครับต้มแล้วก็เอาน้ำมาดื่มก็ถือว่าเป็นยาบำรุงกำลังนะครับนะเพราะว่ามีสรรพคุณอื่นๆส่งเสริมเยอะนะครับช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะก็ได้นะครับโดยเอาใบอังไฟตามที่ผมว่าไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เอามาปิดที่ศีรษะนะครับช่วยขับเสมหะอันนี้ก็ใช้ใบเหมือนกันนะครับนอกจากใบแล้วเนี่ยพลับพลึงนะครับรากเมื่อนำไปเคี่ยวให้แหลกจนเป็นน้ำแล้วกลืนนะครับนะเอาแต่น้ำเนี่ยเข้าไปก็จะช่วยทำให้อาเจียนได้นะใครต้องการอาเจียนแต่ไม่อาเจียนเนี่ยนะครับเอาน้ำบิดเอาน้ำจากใบพลับพลึงเนี่ยนะครับให้กินแป๊บเดียวครับรากเอาไม่ใช่ใบสิจากรากนะครับนะอาเจียนออกมาแน่นอนนะครับช่วยทำให้คลื่นเหียนอาเจียนนะใบก็ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับใบพลับพลึงเนี่ยใช้เป็นยาระบายได้นะครับเอากาศตากแดดนะฮะสับๆตากแดดแล้วก็ชงเป็นชาถือว่าเป็นยาระบายได้เหมือนกันนะครับใบใช้ลนไฟช่วยรักษาโรคไส้เลื่อนครับโรคไส้เลื่อนมีวิธีแบบนี้ครับเขาใช้กันแถวแถวสุพรรณบุรีนะแถวภาคกลางก็ใช้กันนะครับก็คือเอาใบพลับพลึงมาตัดพอๆกับตรงช่วงหน้าท้องนะฮะตรงที่ไส้เลื่อนเนี่ยนะครับนะเสร็จแล้วก็เอาไปอังไฟพออังไฟเสร็จแล้วหรือว่าใช้ไฟลนก็ได้นะใช้จุดเทียนแล้วก็เอาไฟลนนะฮะลนพอได้เกิดความร้อนแล้วก็เอามาปิดตรงบริเวณที่เรามีความรู้สึกว่าไส้มันเลื่อนเนี่ยนะครับก็จะทำให้บรรเทาได้แล้วก็หายได้ในที่สุดนะครับช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะนะครับอันนี้ใช้ใบนะครับเมล็ดนะวันนี้ไม่เห็นเฉพาะใบนะเราไม่เห็นดอกไม่เห็นเมล็ดแต่ว่าเดี๋ยวดอกมันเนี่ยนะครับดอกพลับพลึงมันมีหลากสีนะมีสีขาวบ้างสีขาวปนชมพูบ้างปนบานเย็นบ้างอะไรเนี่ยนะครับก็อาจจะเอาดอกขึ้นหน้าจอให้เห็นนะครับเพื่อได้รู้จักกันนะครับใบพลับพลึงเนี่ยสามารถนำมารักษาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็ตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับใบพลับพลึงเนี่ยมีประโยชน์เยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเอาไปเข้าสูตรยาแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกวิงเวียนศีรษะนะนอกจากนั้นยังช่วยบำรุงผิวได้ด้วยนะครับโดยเอาไปเข้ายากับใบพลับพลึงใบมะขามใบส้มป่อยใบเปล้าใบหนาดขมิ้นชันไพลกระบูนแล้วก็ขูดเอาผิวมะกรูดมาร่วมด้วยนะครับนะเอาเกลือใส่ไปสักนิดหนึ่งนะครับนำมาตำนะฮะตำเสร็จแล้วเนี่ยใช้ประคบนะฮะพวกนี้เป็นยาที่ปู่ย่าตายายเราใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับช่วยแก้อาการปวดบวมฟกช้ำอันนี้ก็เอาใบอังไฟประคบตรงที่เป็นเลยนะครับนะประคบตรงที่เป็นเลยนะครับทำเป็นยาช่วยรักษาการเลือดตกในเขาเรียกว่าช้ำๆเนี่ยตัวช้ำๆเนี่ยใช้ใบ ตัวเนี้ยประคบนะครับประคบ บ่อยๆนะเดี๋ยวก็หายนะครับช่วยแก้อาการปวดกระดูกนะครับอันนี้รักษาได้เข้าไปถึงกระดูกนะอันนี้ใบนะใช้ใบครับรากพลับพลึงนะครับใช้พอกแผลได้นะครับด้วยการนำรากมาตำแล้วก็ไปพอกแผลนะฮะใบใช้ประคบแก้ถอนพิษได้ดีมากนะฮะพิษแมลงสัตว์กัดต่อยพิษไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยมีพลับพลึงใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้น้ำร้อนลวกมันร้อนอยู่แล้วจะเอาไปใบพลับพลึงไปลนไฟไม่ได้นะก็จะต้องใช้ใบพลับพลึงเย็นนะฮะหรือว่าเอาไปตำเพื่อที่จะเอามาพอกได้นะครับใบพลับพลึงสามารถนำมาใช้กับแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรนะครับหรือการอยู่ไฟนะฮะการอยู่ไฟสมัยก่อนจะใช้ใบพลับพลึงเข้าไปช่วยด้วยนะครับโดยใช้กับประคบหน้าท้องนะครับช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วนะใบพลับพลึงนะทำให้น้ำคาวปลาช่วยขับของเสียต่างๆออกจากร่างกายนอกจากนี้ก็ยังช่วยขจัดไขมันส่วนเกินของคุณแม่ออกมาด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าลูกออกมาไขมันอยู่กับแม่เพราะฉะนั้นใบพลับพลึงเนี่ยช่วยได้ครับนะขับไล่ไขมันออกมาด้วยครับใบพลับพลึงมีสารในกลุ่มอัลคาลอยด์ที่มีชื่อว่าลีไลโครีนนะครับซึ่งมีฤทธิ์ช่วยต่อต้านไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคโปลิโอหรือว่าโรคหัดได้ด้วยนะครับนี่คือสรรพคุณของพลับพลึงนะครับถ้าดูตามข้อข้อตามตำราแล้วเนี่ยก็จะมีถึงยี่สิบประการด้วยกันนะครับนอกจากนั้นใบพลับพลึงเนี่ยหูมีประโยชน์เยอะนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ในทางพิธีกรรมเอาไปใช้ประโยชน์เป็นสิริมงคลนะครับนะเอาไปจัดดอกไม้เอาไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับวันนี้ก็พาท่านมารู้จักกับพลับพลึงนะครับซึ่งเรารู้จักกันมานานแล้วก็ตอนนี้คราวนี้ก็รู้จักกันได้เยอะขึ้นนะครับช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ไปนะครับเพื่อที่จะกระจายความรู้เหล่านี้ไปจะได้รักษาต้นพลับพลึงซึ่งใบก็งามดอกก็สวยสรรพคุณก็เยอะครับอาจารย์เช้า Channel ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ